เจริญพรญาติโยมค่ะ วันนี้เป็นวันมาฆบูชา มาฆะเนี่ยเป็นชื่อเดือนนะคะ เดือนสามเนี่ยเรียกว่ามาฆมาส มาสแปลว่าเดือนค่ะ เป็นภาษาแขก เพ็ญเดือนสาม วันนี้เป็นเพ็ญเดือนสามนะคะ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม มีความสำคัญในทางพุทธประวัติก็คือเป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย แสดงโอวาทปาติโมกข์ หนึ่ง แก่พระภิกษุ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป สอง ที่มาประชุมพร้อมกันโดยมิได้นัดหมาย แล้วก็เป็นเอหิภิกขุล้วน ก็คือเป็นบรรดาพระภิกษุสงฆ์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบวชให้เอง มาจงเป็นภิกษุเถิด ก็เป็นพระภิกษุเลยนะคะ ที่ เหตุการณ์ที่โดยบังเอิญเช่นนี้นะคะ โดยที่เกิดขึ้นจริงๆ โดยบังเอิญเช่นนี้ ถือเป็นนิมิตหมายที่ดี เขาเรียกว่าจาตุรงคสันนิบาต คือมี องค์ประกอบสี่ สี่ปัจจัยร่วมกันนะคะ ที่ว่าไปแล้ว หลวงแม่อยากจะพูดถึงเราในฐานะที่เป็นเราเป็นเราเป็นชาวพุทธนะคะ ว่าในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธเนี่ย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมอบหมาย มอบหมายหน้าที่นะ ไม่ใช่ว่า ประดิษฐานพุทธบริษัทสี่แล้ว ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาแล้ว เสร็จแล้วก็บายบาย ไม่ได้มอบหมายอะไร ทรงมอบหมาย เพราะว่าพุทธบริษัทสี่นั้นจะเป็น ถ้าเป็นเก้าอี้ก็คือสี่ขาของเก้าอี้ที่จะรับน้ำหนัก ด้วยกัน โดยวางหน้าที่ว่าให้เธอศึกษาคำสอน คำสอนของพระพุทธเจ้า ให้เธอนำไปปฏิบัติ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่เน้นการปฏิบัติ ไม่ใช่สอนเฉพาะ theory ไม่ใช่สอนเฉพาะภาค ภาคตัวหนังสือเท่านั้นนะคะ แต่สอนภาคปฏิบัติด้วย แล้วก็หากมีคนนอกจ้องจับ สามารถจะปกป้องได้ สามารถที่จะนำคำสอนไปเผยแผ่ได้ ถ้าไม่ได้ทำหนึ่งก็ทำสอง บางทีถ้าทำสองอย่างเดียวก็คือปฏิบัติอย่างเดียว บางทีก็หลงทาง หลงทางนะคะ เพราะไม่ได้มีหลัก ไม่มีหลักปริยัติ หลักว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรมา เราก็ปฏิบัติไปหลงทาง อย่างพระป่าเนี่ยนะคะ พระป่าก็ต้องมี ส่วนแรก คือต้องศึกษาคำสอนไปด้วย ไม่อย่างนั้นจะเอาอะไรไปปฏิบัตินะคะ ปฏิบัตินั่งหลับตาเหมือนกับศาสนาอื่น ไม่ใช่ เมื่อคืนนี้หลวงแม่พูดถึงปัญญาในศาสนาพุทธนะคะ ปัญญาที่เกิดจากฐานแรกก็คือสุตตมยปัญญา ได้ยิน จากการได้ยิน ได้ยินได้ฟัง สมัยใหม่ก็ต้องบอกว่าด้วย ได้อ่านด้วยนะคะ สมัยโบราณการถ่ายทอดคำสอนมักจะฟังจากครูบาอาจารย์ จึงเรียกว่าสุตตมยปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการฟัง จินตมยปัญญาปัญญาที่เกิดจากเอามาพิจารณาเอามาคิดนะคะอันนี้ค่อนข้างจะ intellectual ค่อนข้างจะเป็นนักวิชาการ แต่ทั้งสองอย่าง ยังไม่ทำให้พ้นทุกข์ ถ้าเราไม่ได้นำไปสู่ภาวนามยปัญญาภาวนาภาวนามยปัญญาก็คือปัญญาที่เกิดจากการภาวนาศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ experiential นะคะเป็นศาสนาพุทธที่เป็นศาสนาที่เน้นการปฏิบัติเพื่อให้เราคลายทุกข์เององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนธรรมะธรรมะนี้เป็นจริงสำหรับพระองค์ท่านพระองค์ท่านถึงบรรลุไงถึงเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไงแต่ถ้าหากว่าเราได้ฟังของท่านแล้วเราไม่น้อมนำมาปฏิบัติ ก็ไม่ได้เป็นธรรมะของเราตลอดเวลาก็ยังเป็นธรรมะของท่านอยู่นะคะศาสนาพุทธเด่นข้อนี้ค่ะข้อภาวนามยปัญญาปัญญาที่เกิดจากการภาวนาเองรู้เองทำธรรมะให้ปรากฏเอง วันนี้พูดถึงคำสอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเลือกสอนณมาฆมาสณเดือนมาฆะ เมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีก่อนนั้นนะคะ คำสอนท่านเป็นสองส่วนค่ะ เป็นสองส่วนนะคะส่วนแรกก็คือสัพพปาปัสสะอกรณังสัพพะทั้งหลายแหล่ปาปัสสะความบาปความชั่วอกรณังเว้นกรณังแปลว่าทำอกรณังไม่ทำนะคะข้อแรกก็คือเว้นชั่ว ข้อที่สอง กุศลสูปสัมปทาเน้นการทำกุศล ไม่ใช่ว่าเว้นชั่วแล้วก็นั่งเฉยไม่ทำอะไรเลยนะคะให้ทำกุศลสจิตตปริโยทปนัง เอตังพุทธานาสาสนังสจิตตปริโยทปนังทำจิตให้ขาวรอบทำจิตให้สมบูรณ์นะคะทำจิตให้บริสุทธิ์ผ่องใสยิ่งยิ่งขึ้น เอตังพุทธานาสาสนังนี่งามมาก นี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายกี่องค์กี่องค์ที่ ตรัสรู้มาแล้วเนี่ยในอดีตนะคะในในคัมภีร์พระไตรปิฎกของฝ่ายเถรวาทเนี่ยกล่าวถึงยี่สิบแปดพระองค์ที่ตรัสรู้มาแล้วในอดีตสอนเหมือนกันหมดสอนอย่างเนี้ย อันนี้เป็นคำสอนทั่วไปสำหรับชาวพุทธทั่วไปใช้ใช้ได้ด้วยกันแต่ว่าอย่าลืมว่าในบริบทจริงๆของการแสดงโอวาทปาติโมกข์พระพุทธเจ้าไม่ได้พูดกับ ฆราวาสทั่วๆไปพระพุทธเจ้ากำลังรับสั่งกับ พระภิกษุ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปที่ออกไปประกาศพระศาสนาแล้วกลับมากลับมาบังเอิญกลับมาพร้อมกันณวันเพ็ญเดือนสามพระพุทธเจ้าสอนอะไรต่อ สอนต่อด้วยว่า นะหิปัปพชิโตปรูปคาติสมโนโหติปรังวิเหทยันโต อย่าพูดร้าย อย่าพูดร้ายนะคะอย่าพูดร้ายอย่าให้ร้ายซึ่งกันและกันไม่ใช่ วิถีของสมณะ นะคะสำคัญอันนี้สำคัญนะคะ เสร็จแล้วก็สอนด้วยว่าให้สำรวมให้สำรวมในปาติโมกข์ให้สำรวมในปาติโมกข์นะคะปาติโมกข์เราสวดในวันเนี้ยวันเนี้ยพระต้องสวดนะคะวันขึ้นสิบห้าค่ำแรมสิบห้าค่ำเนี่ยพระต้องสวดปาติโมกข์ก็คือ ตรวจสอบทั้งหมด สามร้อยสิบเอ็ดข้อสำหรับพระภิกษุณีนะคะสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อสำหรับพระภิกษุตรวจสอบจะมีพระรูปหนึ่งที่เราสมมุตินะคะเป็นผู้ผู้ ผู้สวดนะคะสวดให้ทั้งหมดฟังให้พระภิกษุณีทั้งหลายฟังนะคะตรวจสอบตรวจสอบปาฏิปาติโมกข์ ว่าเราบริสุทธิ์บริสุทธิ์บกพร่องบกพร่องข้อไหนเราต้องเติมเต็มนะคะ สิ่งที่บริสุทธิ์แล้วพึงรักษาอยู่ แล้วก็สอนต่อด้วยว่า มัตตัญญุตาจะภัตตสมิงปันตันจะสยนาสานัง การกินการอยู่ ให้พอประมาณ มัตตัญญุตังนะคะให้พอประมาณอาหารที่เรากินน่ะถ้ากินอร่อยอ่ะ ติดรสติดรสที่ลิ้นนะคะก็กินซะจนกระทั่ง เลยเถิดไปทำได้อย่างเดียวคือต้องไปนอนไม่สามารถจะประกอบศาสนกิจได้นะคะกินให้พอควรกินให้พอควรนะคะแล้วก็ในการที่เราจะอยู่กับสังฆะเนี่ยนะคะอย่าคึกคะนองอย่าอยู่กับ คุกคลีกับหมู่คณะสนุกสนานเฮฮาตลอดเวลาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ลักษณะของสมณะ อีกครั้งหนึ่งนะคะที่บอกว่าสจิตตปริโยทปนัง นะคะทำจิตเนี่ยให้บริบูรณ์ทำจิตให้บริบูรณ์ทำจิตให้ขาวรอบทำจิตให้ผ่องแผ้ว จึงเป็นเหตุว่าทำไมหลวงแม่ถึงได้กำหนดสอนหลวงพี่เมื่อคืนนะคะกำหนดว่าเมื่อเราสวดมนต์แล้วเนี่ยนะคะเราสำรวมใจสำรวมใจภาวนาสักครึ่งชั่วโมงตั้งนาฬิกาเลยตั้งนาฬิกาครึ่งชั่วโมงตอนเย็นก็เช่นกันเรา พึงปฏิบัติจิตของเรา เพื่อที่ให้เราได้สามารถที่จะ ละวางได้เราจะละวางไม่ได้ถ้าเราไม่ได้มีความสงบในใจของเรานะคะการฝึกตอนนี้เรากำลังเข้าสู่กระบวนการการฝึกเพื่อเตรียมวิปัสสนานะคะเตรียมวิปัสสนายังไม่ใช่ตัววิปัสสนาจริงๆในตอนในตอนเช้าในตอนเย็นนะคะที่ให้นั่งครึ่งชั่วโมงขอให้นั่งให้ได้ซะก่อน เออบางทีเขาก็พูดโจ๊กนะคะพูดเล่นกันว่าการ ทำสมาธิเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากหรอกขอให้นั่งให้เป็นคือนั่งเฉยๆก่อนนั่งเฉยๆให้ได้ก่อนเราจะได้มีเวลาที่เราจะดูแลจิตของเรานี่พูดถึง พูดถึงวันนี้นะคะวันวันมาฆบูชาและจริงๆแล้ววันไหนก็ตาม นะคะวันไหนก็ตามก็เป็นวันมาฆบูชาได้ทั้งนั้นเป็นเป็นโอกาสที่เราชาวพุทธนะคะที่เราจะได้ช่วยกันตรวจสอบซึ่งกันและกันแล้วก็ถ้าพี่น้องทักทายเรา ว่าเออพี่อันนั้นพี่ทำไม่ถูกนะ ขอบคุณต้องขอบคุณนะคะขอบคุณเพราะปกติแล้ว คนอื่นเขาจะมาชี้โทษเราชี้โทษเราด้วยเมตตานะเราจะไม่ชี้โทษเขาด้วยความเกลียดชังแต่เราจะบอกเขาว่าเออพี่พี่ทำอย่างนั้นไม่ถูกนะคนที่มีคนบอกเราอย่างนี้เราต้องขอบคุณมากๆเลยเพราะว่าสังคมไทยเป็นสังคมที่ ไม่ค่อยบอกต่อหน้า ไม่ค่อยบอกต่อหน้าแต่ มักจะนินทาลับหลัง นินทาลับหลังนะคะการนินทากันเนี่ยไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยกับตัวเขาและตัวเราเพราะทุกครั้งที่เรานินทาเราเอง ใจเป็นอกุศล ใจเป็นอกุศลพูดร้ายเกี่ยวกับคนอื่น ราวกับว่าตัวเราเองเนี่ย ไม่มีอกุศลพอที่เราจะตรวจสอบจริงๆแล้วถ้าอยากจะพูดถึงอกุศล พูดถึงตัวเองตรวจสอบตัวเองเยอะยังเยอะอยู่นะคะยังเยอะอยู่ทำยังไงที่เราจะคลี่คลายตรงนี้นะคะการไปเพ่งโทษคนอื่นน่ะทำง่าย แต่ว่าไม่ได้ช่วยให้จิตของเราพัฒนาเลย ถ้าเรามีความเข้าใจอย่างนี้นะคะเราจะโน้มนำมาว่าเออเราตั้งใจทำตั้งใจทำของเรานะคะให้เป็นกุศลก่อนถ้าหากว่าเห็นเขาผิดพลาดยังไงนะจะบอกเขานะ ใจเรามีเมตตาหรือเปล่า นี่จะบอกเขาเพราะต้องการจะข่มเขาใช่ไหมว่าเราเก่งกว่าถ้าต้องจะต้องการจะข่มเขาอย่าพูด อย่าพูดเพราะว่าการที่เราจะบอกเขาเนี่ยมันต้องมาจากพื้นฐานจิตที่เป็นเมตตา การอยู่ในสังฆะเล็กๆวัดวัดเรานี่เป็นสังฆะเล็กๆนะคะ อยู่ร่วมกันได้ถ้าหากทุกคนได้พิจารณาตรงนี้ อกุศลที่เกิดขึ้นแล้วเวลานี้อกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว เพียรต้องดูออกก่อนนี้เป็นอกุศลนี้เป็นบาปนะคะเพียรพยายามที่จะ เอาออกเอาออกนะคะอกุศลที่ยังไม่เกิดระมัดระวังไม่ให้เกิด ในทางตรงกันข้ามความเพียรสี่ประการนะคะความเพียรสี่ประการอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วเป็นสิ่งที่เป็นกุศลอยู่แล้วรักษาเอาไว้และ หาโอกาสที่จะเพิ่มพูนความเพียรสี่ประการที่เราสวดทุกเช้าเนี่ยนะคะจึงเป็นสิ่งที่ ถ้าเราตั้งมั่นตั้งมั่นแล้วเราประคองเอาไว้นะคะชัดเจนฝั่งนี้เป็นฝั่งดีฝั่งนี้เป็นฝั่งไม่ดีนะคะฝั่งไม่ดีเนี่ยต้องดูให้เห็นว่าเออเรายังมีอันนี้อยู่ ลดทอนพยายามลดทอนและระมัดระวัง ไม่ให้เกิดนะคะฝั่งที่ดีอ่ะอันนี้เรามีอยู่เพิ่มพูนเพิ่มพูนและ สนับสนุนให้เกิดขึ้นมากๆให้เกิดขึ้นมากๆนะคะถ้าหากว่าเรามีความชัดเจนอย่างนี้อยู่ในกลุ่มของพี่น้องด้วยกัน พี่เอ๋ยน้องเอ๋ยเราสามารถจะบอกได้เท่าที่ผ่านมาเนี่ยบางทีหลวงพี่บางรูปก็สารภาพกับหลวงแม่ว่าเนี่ยเห็นเขาทำผิดแล้วแต่ไม่กล้าบอกหรอกไม่กล้าบอกหรอกกลัวเขาว่าเอากลัวเขาด่าเอา เราจึงต้องให้ความเคารพกับธรรมะ การอยู่ด้วยกันเนี่ยมันมีธรรมะเป็นตัวกำหนดนะคะถ้าทุกคน เรามาอยู่ร่วมกันโดยแกนกลางคือธรรมะนะคะเราก็จะสามารถ evolve นะคะไปไปรอบๆธรรมะเนี่ยได้มันก็อยู่ด้วยกันได้โดยผาสุก โอวาทปาติโมกข์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนในวันมาฆะเนี่ยนะคะ เป็นคำสอนที่หลวงแม่คิดว่า ถ้าเราพิจารณาดีๆนะ หมด มันให้ทิศทางเราทั้งหมดหลวงแม่ถึงได้ให้ลูกสวดโอวาทปาติโมกข์ทุกเช้า ทุกเช้านะคะพูดถึงชัดเจนว่าให้เรามีขันตินะให้เรามีความมานะบากบั่นนะมีความอดทนนะโดยที่มีพระนิพพานเป็นเป้าหมายพูด ทั้งหมดอยู่ในโอวาทปาติโมกข์นะคะในการดำเนินชีวิตของเราในฐานะที่เราเป็นพระนะคะเราไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันเราไม่ใช้คำพูดเราไม่ใช้กายเราไม่ใช้วาจาไปทำร้ายคนอื่นนะคะเรามัดระวังตัวเราเองเรามัดระวังสำรวมในในปาติโมกข์นะคะ ในชีวิตปกติของเราตั้งแต่การกินการอยู่นะคะมัตตัญญุตาพอสมควรเอาแต่พอดีเอาแต่พอดีพอเหมาะนะคะตลอดเวลามีความตระหนักรู้ว่าเราต้องทำจิตของเราเฝ้าดูจิตของเราให้ขาวรอบเสมอ ดูจิตดูไม่เห็นมองไม่เห็นหลวงแม่ก็เลยสอนลูกซื่อๆเป็นเทคนิคซื่อๆนะคะว่าลูกกลับมาสู่ลมหายใจไม่ได้ให้ดูลมหายใจแต่ให้ดูความรู้สึก ที่กาย เมื่อลมหายใจสัมผัส จับให้ได้ว่าจุดไหนจุดเล็กๆนะคะจับที่ความรู้สึกนั้นความรู้สึกนี้ เมื่อมีโอกาสจะอธิบายให้ฟังว่าถ้าเราจับความรู้สึกนี้ได้ชัดขึ้นชัดขึ้นความรู้สึกนี้จะละเอียดลงละเอียดลงความรู้สึกทีแรกมันจะเป็น ความรู้สึกหยาบๆนะความรู้สึกที่ผิวกายนะคะแต่เมื่อลูกทำไปทำต่อไป มาทำอะไรหลวงแม่ทำแค่นี้เหรอให้ดูแค่นี้ดูแค่นี้ นะคะให้ดูแค่นี้ไม่ภาวนาด้วยนะไม่มีองค์ภาวนาเพื่อให้ลูกใสในความรู้สึกของลูกว่าลูกจับสัมผัสนี้ได้ สัมผัสนี้ก็คือหนึ่งในปฏิจจสมุปบาทใช่ไหม นะคะปฏิจจสมุปบาทของเรามีสิบสององค์ใช่ไหมคะสิบสองห่วงสิบสองห่วงที่ อิงอาศัยกันเกิดเกิดอะไรเกิดทุกข์ไง เกิดทุกข์ไงนะคะเพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นต้องมาเข้าใจปฏิจจสมุปบาทว่าทำไมเทคนิคที่หลวงแม่ เอามาชี้นำลูกเนี่ยเป็นเทคนิคที่อยู่ที่ตัวผัสสะรู้สึกนะคะถ้าลูกจับผัสสะตรงนั้นให้ชัด ธรรมะอื่นไม่มีไม่มีข้อคิดไม่มีธรรมะที่เป็นปรัชญานะคะซื่อๆกำหนดซื่อๆถึงความรู้สึกขณะนี้ขณะปัจจุบันนี้จับตรงอื่นไม่ได้จับตรงนี้ก่อนจับตรงนี้ก่อนเมื่อลูกเริ่มจากความรู้สึก ที่ผิวกายได้นะคะ ปฏิบัติต่อไปเราจะสัมผัสได้กับ ธรรมารมณ์ที่เกิดขึ้นธรรมารมณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งมันจะอิงอยู่กับสัญญาใช่ไหมสัญญาคือความจำได้หมายรู้ของเก่าๆมันจะผุดขึ้นมาเมื่อมันผุดขึ้นมาลูกสามารถจะกำหนดได้ต่อไปลูกก็จะคลายในสิ่งที่ สะสมเอาไว้ในสิ่งที่สะสมลูกจะหยิบออกไปทีละชิ้นหยิบออกไปทีละชิ้นนะคะของเก่าผุดขึ้นมาอกุศลเก่าผุดขึ้นมานะคะลูกก็สามารถที่จะหยิบออกไปได้ทีละชิ้นทีละชิ้นแต่ต้องเริ่มต้นจากรู้สึกซึ่งเป็น gross sensation นะเป็นความรู้สึกที่กายก่อนไปทีละขั้นทีละขั้นนะคะ ด้วยศรัทธาด้วยศรัทธาว่าเทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่ประเสริฐที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้มอบหมายไว้นะคะ พระกี่รูปกี่รูปพระอาจารย์กี่รูปกี่รูปก็บอกเราว่า ให้ละกิเลส ละยังไงอะ ให้ละกิเลสเราก็รู้ว่าเราต้องละกิเลสแต่เราไม่รู้ว่าจะทำยังไงจะทำยังไงนะคะเทคนิคนี้ไม่จำกัดว่าต้องเป็นศาสนาพุทธนะคะ เพราะว่าศาสนาพุทธเมื่อปฏิบัติจริงๆศาสนาพุทธเป็นศาสนาสากล เป็นศาสนาสากลนะคะที่จะเข้าถึงได้ทุกคนจากทุกทุกสารทิศทุกสารทิศของความเชื่อนะคะถ้าหากว่าเราเข้ามาสัมผัสตรงนี้ได้ เราก็จะ รู้แจ้งเห็นจริงว่า ธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนน่ะเป็นสากลอยู่ตั้งแต่ดั้งเดิม ไม่ว่าจะมีพระตถาคต ตรัสรู้ธรรมคือรู้ในธรรมะนี้หรือไม่ธรรมะนี้ก็มีอยู่ตั้งแต่เบื้องต้นแหละ นะคะอันนี้จึงบอกว่าธรรมะนั้นเป็นสากล บุคคลคนนั้นอาจจะเป็นศาสนาคริสต์นะคะเข้ามาสัมผัสตรงนี้ได้ได้ได้เพราะว่าธรรมะนี้เป็นธรรมะสากลไม่ใช่ธรรมะเฉพาะของศาสนาพุทธไม่ใช่จริงเฉพาะชาวพุทธจริงสำหรับทุกๆคนที่เข้ามาสัมผัสได้พอเรามีความเข้าใจอย่างนี้นะคะเราก็ชัดเจนยิ่งขึ้นชัดเจนยิ่งขึ้นในแนวทางที่เราจะแสวงหาเพื่อที่จะคลายทุกข์เพื่อที่จะคลายทุกข์นะคะจับ เทคนิคให้ได้ อย่างน้อยที่สุดหนทางอาจจะยาวไกลแต่ว่าเรา ได้ ก้าวเดินก้าวแรกก้าวแรกนะคะบนบนมรรควิถีนี้นะคะที่จะนำเราให้ไปสัมผัสกับจิตที่เป็นจิตเกษมจิตเกษมนะคะก็คือจิตที่พ้นทุกข์นะคะก็วันมาฆบูชาเป็นวันสำคัญตอนเย็นถ้าหากว่าญาติโยมอยู่แถวนี้นะคะจะกลับมาเวียนเทียนกับเราก็ได้นะคะจะกลับมาสวด พระคาถาของพระพุทธเจ้าไภสัชยคุรุร้อยแปดจบก็ได้นะคะเป็นเป็นกิจวัตรที่เราทำทุกๆวันพระนะคะขอเจริญพรค่ะ